มีผู้หญิงหลาย ๆ คนนะชอบใส่กระโปรงพลีทยาวกันมาก ๆ เลย แต่ครูเคสสังเกตเห็นว่าหลาย ๆ คนก็ใส่แบบว่าไม่เข้าใจถึงเรื่องของสรีระหลายครั้งที่ความสวยงามของเสื้อผ้าที่มันมีอยู่ในตัวอยู่แล้วเนี่ย แต่พอมันมาอยู่บนเรือนร่างเนี่ย มันกลายเป็นเสื้อผ้าที่ไม่มีเสน่ห์ไปเลย วันนี้ครูเคสเลยอยากนำไอเดียมาให้ทุกคนดูนะว่าจะใส่กระโปรงพลีทยาวแบบนี้ยังไง จะทำให้คุณนั้นดูดีไม่ดูเตี้ยตัน ไม่ดูอ้วนที่สำคัญจะทำให้คุณดูบุคลิกภาพดี อย่างตัวนี้เป็นกระโปรงพลีทซึ่ง texture ของมันหรือเนื้อผ้าของมันเนี่ยเป็นหนังครูเคสไม่อยากให้ทุกคนซีเรียสนะว่าแบบฉันหากระโปรงหนังไม่ได้ ก็นำไปประยุกต์ใช้กับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ละกัน ถ้าเกิดครูเคสใส่แบบไม่ได้ตั้งใจ ใส่เสื้อยืดรองเท้าแตะแบบที่ทุกคนเห็นแบบนี้ก็คือมันดูไม่มีสไตล์เลยใช่ไหมแล้วแถมทำให้ครูเคสดูแบบบุคลิกภาพไม่ดีด้วยครูเคสลองเปลี่ยนเป็นเสื้อเวสนะคะ ก็คือเป็นเสื้อกั๊กแขนกุดแล้วก็ใส่เป็นเกาะอกข้างใน ปัญหาที่ครูเคสเห็นแล้วเป็นปัญหาที่ผู้หญิงหลาย ๆ คนไม่รู้เนอะเวลาใส่กระโปรงพลีทเนี่ยตัวจีบตรงเนี้ยมันจะทำให้คุณดูหน้าท้องใหญ่ ทางเนี้ยเป็นทางแก้ที่ดีมาก ๆ เลยนะทุกคนก็คือให้หาเสื้อที่ปิดหน้าท้อง แต่ key ของมันคือเสื้อตัวนั้นต้องมีดีไซน์ตัวนี้นะทุกคนดูเป็นเสื้อกั๊กธรรมดาแต่ข้างหลังมันมีผูกเห็นว่ามันก็จะแบบ define my waist ก็คือเน้นช่วงเอวครูเคสซึ่งมันสวยมากๆเนี่ยแล้วมันก็จะทำให้ครูเคสเนี่ยเอวคอดลงโดยปริยาย เวลาที่ครูเคสใส่ครูเคสก็จะรู้สึกมั่นใจลุคนี้ครูเคสเลือกเป็นรองเท้าแฟลตบัลเล่เหตุผลเพราะว่าครูเคสมีความรู้สึกว่าช่วงบนเนี่ยมันดูแข็งๆและด้วยตัวเสื้อกั๊กแล้วมีปกมันก็จะทำให้ดูทางการนิดๆดูหนักๆ ข้างล่างขอเพิ่มความเป็น feminine ด้วยรองเท้าบัลเล่มันทำให้เกิด contrast นะทุกคนดูสิลุคที่สองครูเคสอำพรางหุ่นกับการใส่กระโปรงพลีทด้วยเสื้อ blazer ถ้าคุณใส่แบบนี้มันจะยิ่งดูเตี้ยตัน แล้วก็ดูไม่มีทรวดทรงองค์เอวอะไรเลย แล้วลุคแบบนี้จะทำยังไง สร้างขอบเอวด้วยเข็มขัดเส้นใหญ่ ใครมีเข็มขัดแบบไหนลองมาทำดูเล่นสนุกดูนะคะ ทดลองไปด้วยกันเห็นไหมดูดีขึ้น แต่ยังไม่จบเท่านั้นถลกแขนเสื้อด้วย เพราะรู้สึกว่าแขนเสื้อมันยาว ด้วยความที่ลุคเนี้ยจะค่อนข้างทางการนิดนึงโอเคก็เลยใส่เป็นรองเท้าส้นสูงหัวแหลมสีน้ำตาลสีเบจนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้ช่วยเพิ่มความยาวของขาหลอกตาให้ทุกคนดูว่าขาโอเคยาวขึ้น เห็นไหมทุกคนว่าการใส่กระโปรงพลีทเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดเลย มาวิธีการแก้ปัญหาแบบที่สามนะทุกคนครูเคสยังอยู่ในกระโปรงพลีทแต่กระโปรงพลีทสีนี้คือสีเขียว การที่คุณใส่กระโปรงพลีทแล้วคุณรู้สึกว่าตัวตันเหลือเกิน เสื้อแบบนี้เป็นคำตอบที่ดีมากๆ คือเป็นเขาเรียก wrap shirt พาดมาแล้วสร้างขอบเอว หรือคุณจะนำไปเป็นเอวด้านหลังก็ได้ เอาโบไปผูกด้านหลังแบบนี้ก็ได้ ถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกแบบไหน อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของใครของมันนะ ส่วนครูเคทครูเคทชอบแบบให้ข้างหน้ามันดู clean clean แล้วก็ถ้าเกิดมาอยู่ข้างหน้ามันดูแบบ feminine เกินไป มันดูแบบผู้หญิงผู้หญิงเกินไป แล้วอีกข้อหนึ่งคือทุกคนเห็นไหมมันเป็นสีเดียวกัน ใช้ monochromatic ให้ใช้เสื้อกับกระโปรงสีเดียวกันมา เพื่อจะทำให้หุ่นของคุณนั้นดูผอมสูงมากขึ้น อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการแต่งตัวที่ดีมากๆเลยครูเคทแถมแนวคิดให้อีกข้อหนึ่งคือการเลือกรองเท้า อ่ะบอกก่อนนะ รองเท้าคู่นี้ยังไม่ใช่รองเท้าที่ครูเคทจะใส่วันนี้ แต่จะทำให้ทุกคนเห็นไง เพราะว่าจริง ๆ แล้วตอนแรกอะเลือกเป็นรองเท้าคู่นี้ แต่เผอิญว่าใส่นาฬิกาสีดำเข้าไปแล้ว แล้วพอมาใส่รองเท้าสีขาว มันก็พอได้มันไม่ได้ผิดอะไรมหันต์แต่พอครูเคทเปลี่ยนเป็นรองเท้าสีดำทุกคนดู นี่คือ total look ของชุดสีเขียววันนี้ แล้วมันเป็นนาฬิกาสีดำก็เลยรู้สึกว่ามันดูลงตัวมากกว่าครูเคทก็เลยอยากให้ทุกคนเวลาแต่งตัวเนี่ย ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะ pay attention in the details มันจะทำให้ชีวิตคุณนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างมหาศาลเลย ก็ลองนำไปใช้ดูนะ การใส่กระโปรงพลีทเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลย แล้วมันก็ทำให้คุณดูเป็นผู้หญิงที่มีความ creative หรือมีความคิดสร้างสรรค์ แล้วมันก็ให้อารมณ์ความหรูหราได้ด้วยเหมือนกันนะ ใส่ไปงานแต่งงานก็ยังได้นี่เก็บไปเป็นไอเดียได้เลยนะสำหรับคนไปงานแต่งงานแล้วไม่อยากซื้อเสื้อผ้า ก็ขอให้ผู้หญิงทุกคนนั้นมีความสุขกับการแต่งตัวนะคะ